กรรมสิทธิ์รัก เทพบุตรร้าย เขียนโดยแพรพัฒสอน ภาคเสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ติดกับ หญิงสาวมองร่างสมส่วนของหญิงคนหนึ่ง ยืนกอดอกทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงหน้างามอาบไหลด้วยรอยยิ้ม และประกายตาแห่งความยินดี กลีบปากขยับเปล่งเสียงเรียกออกไปชัดเจน คุณแม่ สิ้นเสียงอ่อนหวาน คุณปาริชาติก็ค่อยๆหมุนกายกลับมา แม้ร่างกายและดวงหน้าจะดูสู้ไปนิด ไร้ซึ่งสง่าราศีที่เคยมี หากรอยยิ้มของหล่อนก็ยังเป็นรอยยิ้มหวานดุจเดิม ดวงตาสีนิลทอประกายรักใคร่ ขณะเคลื่อนกายเข้ามาโอบกอดร่างลูกสาวเอาไว้ รินลูกแม่ สิ้นคำพูดนั้น ปรินดาก็สัมผัสได้ถึงความอุ่นชื้นจากหยาดน้ำอุ่นใสรินเปียกเสื้อสูทสีเข้มเป็นวงกว้างขึ้น แม้ว่าหญิงสาวจะไม่ได้เสียน้ำตาแห่งความยินดีจากการพบผู้เป็นแม่ เพราะเตรียมใจเอาไว้แล้วว่า หล่อนจะต้องนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ หากหญิงสาวก็ไม่ปฏิเสธความยินดีเปี่ยมล้นในหัวใจ เป็นยังไงบ้างลูก คุณปริชาติค่อยๆผละจากการโอบกอดผู้เป็นลูก แล้วยกมือขึ้นลูบหลังไหล่บางอย่างทนุถนอม รินสบายดีค่ะคุณแม่ รินคิดถึงคุณแม่นะคะ แต่ที่ไม่ได้ไปหาก็เพราะรินต้องทำงานหาเงินมาใช้หนี้ก้อนนั้น แม่เข้าใจจ้ะลูก คุณปริชาติเอ่ยเสียงหวาน ทั้งที่ภายในใจเริ่มเดือดปุด อยากจะตะคอกถามออกมานักว่าทำงานหรือทำอะไร แต่ความกลัวว่าจะเสียแผนอันนำมาซึ่งความหายนะ ทำให้หล่อนสงบสติอารมณ์เอาไว้ได้ และตั้งใจแสดงละครต่อไป นั่งก่อนสิจ้ะลูก แม่มีอะไรจะเล่าให้ลูกฟังเยอะแยะเลยนะจ๊ะ คุณปาริชาติประคองร่างลูกสาวมานั่งลงบนโซฟาตัวเดียวกันอย่างทนุถนอม ราวกับว่าท่อนแขนเล็กเป็นแก้วอันเปราะบาง แต่หักง่ายอย่างไรอย่างนั้น มีอะไรเหรอคะคุณแม่ ปรินดาเลิกคิ้วถาม หัวใจดวงน้อยพร้อมแล้วสำหรับเรื่องราวที่กำลังจะประเดประดังเข้ามา ที่แม่ไม่มาหาลูก แม่ยอมรับนะจ๊ะว่าช่วงนั้น แม่กำลังเครียด แล้วก็พยายามเลิกเล่นการพนันให้ได้ จนไม่นานมานี้แหละลูก ที่แม่หันหน้าเข้าวัดไปปฏิบัติธรรม จนตอนนี้แม่กล้าบอกลูกได้เต็มปากเลยนะจ๊ะว่า แม่เลิกเล่นการพนันได้แล้ว นี่พรุ่งนี้แม่ก็กำลังจะไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดสักอาทิตย์ ฟังเรื่องราวจากปากของผู้เป็นแม่แล้ว ปรินดาก็ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยว่า สิ่งที่ได้ยินเป็นความจริง หญิงสาวแอบหยิกแขนตัวเองแรงๆ กลีบปากบางเปิดยิ้มกว้าง เมื่อแน่ใจแล้วว่าทุกอย่างที่หล่อนกำลังเผชิญอยู่เป็นความจริงไม่ใช่ความฝัน ที่แม่มาก็เพราะอยากจะชวนลูกไปด้วยกันนี่แหละจ้า ที่ไหนหรอคะคุณแม่ เออ วัดเล็กๆบนเขาแถวเพชรบุรีนะจ๊ะลูก แม่อยากให้ลูกไปด้วยจริงๆ แล้วป้าเผาไปด้วยไหมคะ ปรินดานึกถึงแม่บ้านเก่าแก่ของดรุณรัตน์ผู้กำลังทุกข์ยากร่วมชะตากรรมกับคุณปาริชาติอยู่ รายนั้นน่ะเหรอเขาบ่นให้แม่ได้ยินบ่อยๆว่าปวดขา งอขานั่งพับเพียบไม่ค่อยได้ แม่ก็เลยไม่ชวน ให้แม่เผาเฝ้าห้องนั่นแหละจ้ะดีแล้ว ค่ะ เอ พูดถึงป้าเผาทำไมแม่ถึงไม่ชวนมาด้วยกันล่ะคะ หญิงสาวถามไปตามความคิดถึงแม่บ้านวัยหกสิบเท่านั้นเอง อ๋อ แม่เผาเขาไม่อยากเจอรถติดนะลูก แม้จะประหลาดใจกับท่าทีอึกอัก ตอบไม่เต็มเสียงของผู้เป็นแม่ หากสำนึกส่วนดีก็เตือนให้ปรินดาเลิกระแวงในตัวคุณปาริชาติ เพราะนอกจากจะเป็นการไม่ให้โอกาสผู้เป็นแม่ได้กลับตัวกลับใจแล้ว ยังจะทำให้คุณปาริชาติหมดกำลังใจจะเริ่มทำสิ่งดีๆอีกด้วย โอเคค่ะ รินจะไปกับคุณแม่ ว่าแต่เดินทางวันไหนคะ เออ อีกครั้งที่คุณปาริชาติทำท่าทีอึกอักเหมือนไม่แน่ใจ อ๋อ เมื่อรืนจะลูก วันเดินทางแม่จะนั่งรถทัวร์ไปเจอกับเพื่อนๆที่เพชรบุรีเลย เรามาเจอกันที่ท่ารถตอนตีห้าเลยนะจ๊ะลูก รินจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปรับแม่ที่อพาร์ตเมนต์ด้วย ไม่ได้หรอกค่ะ คุณแม่นั่งแท็กซี่ออกมาคนเดียวมันอันตรายนะคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ รินจะวานนางเงี่ยมคนขับรถไปส่งรินที่อพาร์ตเมนต์ตั้งแต่ตอนเย็นวันพรุ่งนี้เลย เราจะได้ออกมาพร้อมกันไงคะ จะดีเหรอลูก คุณวินอาจจะว่าเอาได้นะ คุณปาริชาติทำท่าลังเลแสดงถึงความเกรงใจชายหนุ่มอีกคนเต็มที่ ไม่ว่าหรอกค่ะ เดี๋ยวรินพูดกับคุณวินเองนะคะ อีกอย่างรินจะได้ไปค้างกับคุณแม่ แล้วก็ไปเจอป้าเผาด้วย ไม่ได้เจอป้านานแล้วคิดถึง จ้า อืม เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหลงเชื่อคำพูดของหล่อนแล้ว คุณปาริชาติก็กำชับเสียงอ่อนว่า รินอย่าบอกคุณวินว่าจะไปปฏิบัติธรรมกับแม่นะจ๊ะ เมื่อเห็นผู้เป็นลูกสาวเลิกคิ้ว หล่อนจึงรีบอธิบายต่อว่า คือแม่อยากละทางโลกอย่างสงบนะจ๊ะลูก ค่ะ ทันทีที่ปรินดารับคำหนักแน่น คุณปริชาติก็ยิ้มออกมาได้ แล้วแกล้งยกนาฬิกาขึ้นมองเวลา เบิกตาขึ้นเล็กน้อย เอ่ยว่า ใกล้เพลแล้ว แม่ว่าจะไปซื้ออาหารไปถวายเพลที่วัดใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ ถ้าอย่างนั้นแม่ไปก่อนนะลูก ค่ะ แล้วเจอกันนะคะคุณแม่ ปรินดาโผล่เข้าสวมกอดผู้เป็นแม่อีกครั้งด้วยรอยยิ้มเต็มดวงหน้า แม่ไปก่อนนะลูก คุณปริชาติค่อยๆผละจากอ้อมกอดของลูกสาวคนเดียว ลุกจากโซฟาได้ท่าทีอาลัยอาวรณ์ก้าวช้าๆไปยังลิฟต์ ขณะรอลิฟต์ยังไม่วายหันมามองตามปรินดาอีกครั้ง กระทั่งประตูลิฟต์ค่อยๆเลื่อนเปิดออก หล่อนจึงพาตัวเองก้าวเข้าไปรวมกับพนักงานคนอื่นๆ ขณะที่ปรินดาเองก็มองตามร่างผู้เป็นแม่ไปจนประตูลิฟต์ปิดสนิทเช่นกัน อนาวินลอบมองปฏิกิริยาของหญิงสาวผู้เพิ่งก้าวเข้ามาในห้องทำงานพลางเลิกคิ้ว เบิกตาน้อยๆ ตั้งแต่หล่อนหย่อนกายลงกับเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานท่าทางของหล่อนก็แสดงความมีพิรุธเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่การหลุบตาลงต่ำไม่มองมาทางเขา ราวกับกำลังกลัวว่าเขาจะล่วงรู้ความจริงบางอย่าง พอเขาพูดด้วย หล่อนก็ทำท่าหลุกหลีก คอยแต่จะเหลียวมองไปทางอื่นอยู่ตลอดเวลาแน่ละ ชายหนุ่มเชื่อมั่นในสายตาของตัวเองว่า ปรินดาเก็บซ่อนความคิดบางอย่างภายในใจเอาไว้ไม่แนบเนียนเอาเสียเลย หล่อนดูเหมือนเด็กกำลังซ่อนของเล่นไม่ให้ผู้ใหญ่รู้มากกว่าแสดงมารยาหญิงอย่างผู้หญิงบางคน ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าที่ผ่านมาเขาจะคิดมาตลอดว่าหล่อนเป็นผู้หญิงตลบตะแลง เจ้ามารยาเช่นเดียวกับแม่ของหล่อน กระทั่งเหตุการณ์ในคืนแรกของการลิ้มรสสวาทอันไร้เดียงสาจากหล่อน เขาจึงเชื่อสนิทใจว่าหล่อนไม่ได้หนีเตลิดออกจากงานมั่น เพื่อมาหาไอ้หมอนั่น เขาน่าจะเชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าคนหนีมาหาคนรักหรือจะมาเดินเตร็ดเตร่อยู่ริมถนนให้เขาจับตัวไปแบบนี้ แต่วันนั้นเขากลับเชื่ออารมณ์โกรธของตัวเองมากกว่า จนเขาพลั้งเผลอทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงด้วยการทำให้หล่อนตกเป็นเมียบำเรอของเขาแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทารุณหล่อนด้วยการใช้ให้ทำงานหนัก ตบตีให้หล่อนได้รับความเจ็บปวดทางกาย หากการที่เขาทำร้ายจิตใจ ทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีหล่อนก็ทำให้หญิงสาวเจ็บปวดยิ่งกว่าการทารุณทางกายเสียอีก หลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายในค่ำคืนนั้น และการปรับความเข้าใจในแบบของเขาตรงโซฟาตัวนั้น มันอาจทำให้เขาพูดจากับหล่อนดีขึ้น และหล่อนก็ดูเหมือนจะเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของเมียบำเรอและพยายามทำดีกับเขา แต่ใครจะรู้เล่าว่าสิ่งที่เขาเพียรกระทำมาทั้งหมด มันคือความพยายามเอาชนะหัวใจหล่อน เพื่อให้หล่อนยอมสวมแหวนบลูไดมอนด์วงนั้นด้วยหัวใจ และยอมแต่งงานกับเขาจริงๆ และแม้ว่าเขาจะอยากให้งานมั่นเกิดขึ้นอีกครั้งโดยเร็ว เขาก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้ดั่งใจปรารถนา ตราบใดที่เขายังไม่ได้จัดการบ่งนามร้ายอย่างมารุตออกจากไทยเทคโนโลยีไปอยู่ในคุก เย็นวันนั้น ปรินดาทำให้เขาประหลาดใจในตัวหล่อนอีกครั้ง ด้วยการให้นายเสงี่ยมแวะซื้อข้าวของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาเข้าครัวทำกับข้าวให้เขากิน ระหว่างอาหารเย็น หล่อนก็เฝ้าปรนนิบัติเขาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนอมรินทร์ทนเป็นก้างชิ้นโตต่อไปไม่ไหว ต้องยกจานข้าวไปกินกับนายเสงี่ยมในครัว ซึ่งอนาวินคาดเดาเอาไว้แล้วว่า หล่อนคงต้องการอะไรบางอย่างจากเขา แล้วก็เป็นจริงเสียด้วย เมื่อหล่อนขอไปค้างกับคุณปาริชาติที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งอาทิตย์นั่นเอง และถ้าเขาอนุญาต นั่นก็หมายความว่าเขายอมปล่อยให้หล่อนห่างไกลจากสายตาออกไป นะคะคุณวิน หล่อนอ้อนราวกับเด็กๆอยากได้ของเล่น
ถ้าคุณไม่อยู่ ใครจะทำหน้าที่นั้น
เขาเอ่ยถามห้วนๆเมื่อหล่อนเริ่มขออะไรที่เขาไม่ชอบใจ แม้ว่าหล่อนจะกลับไปค้างกับผู้เป็นแม่ แต่ระหว่างที่หล่อนไม่อยู่ ปรินดาไม่คิดเลยหรือว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อต้องนอนคนเดียวโดยไม่มีหล่อน โธ่คุณก็ต้องอดทนสิคะ แค่อาทิตย์เดียวเอง
ก็ได้ แต่คุณต้องสัญญากับผมก่อนว่าจะกลับมานอนกับผมทุกคืน จนกว่าจะใช้หนี้ก้อนนั้นหมด
ค่ะ ปรินดารับคำ ความขมขื่นแล่นซ่านไปทั้งใจ เมื่อคิดไปว่าตัวเองมีค่าแค่นางบำเรอปลดหนี้สำหรับเขาเท่านั้น ไม่มีวันที่เขาจะยกย่องหล่อนเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายหรอก
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะไปส่งคุณด้วยตัวเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณกลับจากทำงานเหนื่อยๆพักผ่อนอยู่กับบ้านดีกว่านะคะ เดี๋ยวฉันให้นายเงี่ยมไปส่งก็ได้ อีกครั้งที่หล่อนเสมองไปทางอื่นไม่ยอมสบตาเขาจนชายหนุ่มต้องเชยคางมนให้มาสบตาเขาตรงๆ
ทำไม กลัวผมจะว่าอะไรคุณแม่คุณหรือไง
ค่ะ ปรินดาตอบไม่เต็มเสียงพลางหลุบตาลงต่ำ
ได้ ผมจะยอมตามใจคุณสักครั้ง แต่คืนนี้คุณก็ต้องตามใจผม
สิ้นคำพูดนั้นร่างงามก็ถูกช้อนให้ลอยขึ้นมาอยู่ในวงแขนของเขา เดี๋ยวค่ะฉันขอเก็บจานก่อน
ไม่ พรุ่งนี้ผมจะให้แม่บ้านมาเก็บเอง หน้าที่ของคุณอยู่ข้างบนโน่น
ว่าแล้วชายหนุ่มก็อุ้มร่างหล่อนขึ้นมาถึงห้องนอนวางลงบนเตียงเบาๆก็จะโน้มดวงหน้าลงไปแนบริมฝีปากหยักลึกกับกลีบปากบางแน่นพร้อมกับกดร่างงามแนบลงกับที่นอนหนานุ่ม